What is you crazy mother?
สวัสดีครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mikzfury แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วแต่วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Escape the Kitchen นั่นเองนะทุกคน เกมนี้เขาก็จะให้เราเป็น ผลไม้ในตู้เย็นนะทุกคน แล้วก็ออกไปจากห้องครัวแห่งนี้ ตัวเกมจะเป็นอย่างนั้นเราไปเล่นกันเลย โอ้ไม่นะมันว่าตอนเนี้ยเราจะถูกขังในช่องฟรีซแล้วเนี่ย รีบหนีไปเร็ว เฮ้ยเราโดนขังในช่องฟรีซแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วเราไปสับปะรดด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีฉันคือทาสแมวนะ คือฉันน่ะต้องการให้เธอตามหาทาสแมวแต่ละทาสให้ฉันหน่อยนะ อ๋อได้เลยครับ มีทั้งหมด5ธาตุงั้นเหรอ มีธาตุหิมะธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุธรรมชาติไปแล้วก็ธาตุไฟ ไปกันดีกว่า ธาตุธรรมชาติน่าจะธาตุดินนะทุกคน ชืบมาแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรกันล่ะเนี่ย เป็นพวกนมที่หกในช่องฟรีซนะทุกคน ใครเขาเอานมมาในช่องฟรีซกันล่ะเนี่ย โอ้ย เหมือนว่าตอนเนี้ยชีสกำลังขึ้นราแล้วก็เหม็นเน่ามากเลยอะ โอ้โหจริงด้วยอะ ฉันขอเปลี่ยนตัวละครเป็นสตรอเบอรี่แล้วกัน ใบสับปะรดมันขวาง <laughs> กระชืบมาแล้วมาแล้ว เอ้ย อันนี้ไปยังไงอะกระโดดกระชืบเรียบร้อย ต่อไปให้กระโดดขึ้นไปบนขวดของกระป๋องของโซดานะทุกคน ตรงนี้ เอ้ยหนาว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  ถ้านายตกลงไปนายอาจจะเป็นไอติมก็ได้นะ เอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะเอ้ย อะจึ๊บ อะชึบ อะชึบ แล้วก็โดดลงมาตรงนี้อะชึบ โอเค เฮ้ย นี่ไงธาตุ นี่ไงธาตุน้ำแข็งได้เรียบร้อยแล้ว หมดโอ้โห อันนี้มันสุดยอด สุดยอดไปเลย สุดยอดห้องครัวมหัศจรรย์ โอ้โห เหมือนว่าของทุกอย่างจะขยับได้หมดเลยนะเนี่ย อันนี้มันคือสมอแล้วเนี่ย แล้วไหนคือช็อกโกแลต เออ ช็อกโกแลตไม่มีอ่ะ เฮ้ย แล้วเดี๋ยว เจเจ แกตกลงไปได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ฉันเห็นแกเกาะมันเมโล่ด้วยนะ ไปกันต่อเลยดีกว่า นี่นาย ฉันว่านะ เราถูกสาปกันมาแน่ๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเราถูกสาปมานะสิ ฮะ นี่มันกล้วยเหรอเนี่ย แล้ว อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่มันกล้วยเหรอเนี่ย ถ้านายโดนไปอ่ะ นายอาจจะถูกปลอกเปลือกเหมือนกล้วยก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สนุก สนุก สนุกจุงเบย เฮ้ย เดี๋ยว เออชึบ โอ้โห 15 Robux ไปกันเลยดีกว่า อะคือ <laughs> ตายอ่ะทุกคนเอามาเรามาเริ่มใหม่กัน ตรงนี้อ่ะจืดจืด อ่ะจืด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  เฮ้ยตรงนี้มีกล้วยกับช็อกโกแลตเคือ สู้ๆทุกคน อ่ะจืบแล้วก็ไปตามกล้วยไปตามกล้วยเลยไปตามกล้วยไปตามกล้วยง่ายสุดแล้วเอออุ้ยทำไมเจเจตายกันแล้วเนี่ยตรงนี้ลัดลัดลัดไปเลยลัดไปเลยแล้วก็ save เลย อันนี้นะนายต้องอย่าแตะแป้งเด็ดขาดเลยอะ แล้วอันนี้คืออะไรอะ20 วินาทีนายสามารถใช้อันนี้ได้ อุ้ยสุดยอดไปเลยอะ เป็น กาน้ำชาเหรอเนี่ยโอ้ ขี่ได้ด้วยทุกคนดูดิ นี่งั้นเราขี่ไปเลยก็แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อย save เลย เหมือนว่าตอนเนี้ยพุดดิ้งจะละลายเหรอเนี่ย โอ้โหพุดดิ้ง เอาตายเฉยเลยอะ ดูสิทุกคนในชั้นนี้เหมือนว่าจะมีแต่พุดดิ้งอะอุ้ยน่ากินสุดๆไปเลยอะแต่น่าเสียดายนะเนี่ยมันละลายไปหมดแล้วอะ ชืบกระโดดมาตรงนี้ชืบ เหมือนว่าตรงนี้น่าจะเป็นหน้าของพุดดิ้งนะทุกคน ชืบ โอเค กระโดดขึ้นไป save เลย โอ้โหเหมือนว่าตอนนี้กระป๋องทำไมมันขยับได้กันละเนี่ย โอ้โหแล้วนี่อะไรเลยเนี่ย Supercell โอ้โห Supercell โอ๊ย เดี๋ยว จู่ๆก็มาอยู่ตรงนี้เฉยเลยอะแล้วมันกี่ Robux อะ15 Robux สุดยอด ไม่มีตังค์อะ ชืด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 อะชืดไอ้ ไอ้ อุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนแต่ก็เล่นไปเล่นมาก็ง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยโอเค save เลยอย่าโดนสับก็แล้วกันนะ โอ้โห เขาบอกว่าต้องตะแคงกล้อง โอเค ชึบ ชึบโอเคเรียบร้อยปั๊บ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  นายต้องขึ้นไปบนฟองสบู่นะ โอเคได้เลยอ่ะ จึ๊บ ไอ้ฟอง เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ยินดีด้วยคุณได้เจอกับธาตุน้ำ สุดยอดไปเลยอะทุกคน ชึบ ปะเกาะฟองไปกันดีกว่า เอ้ยติดฟองติดฟองโอเคกระโดดขึ้นฟองมาคือตกน้ำ อะชึบ <laughs> โอ้ยยากมันยากหรือว่าเราตกมันยากหรือว่าเราเล่นไม่ดีกันแน่เนี่ย อะชึบชึบอะชึบชึบโอ้ยไม่ได้ตรงเนี้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก เฮ้ยชึบต่อไปไปตรงไหนได้เนี่ย เย่จะถึงแล้วอ่ะ จะถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะไม่ตกไกลอ่ะ นี่พวกฟองสบู่อย่าเพิ่งแตกกันนะ เอ้ยจึ๊บ เก่งมากเก่งมากเหมือนว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้ากล่องกันแล้วนะฮะ เข้ากล่อง โอ้โหเข้ากล่องจริงด้วยอ่ะทำไมกล่องมันพลิกไปพลิกมาแบบนี้เนี่ยทุกคน โอ้ย เอาตายเฉยเลย โอ้ เฮ้ยผ่านเฉย สุดยอดไปเลยทุกคนนะ โอ้ my god นั่นมันแมลงอะไรแล้วนั่นมันแมงมุม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยแมงมุมเฮ้ย เฮ้ยถ้าเราโดนกัดจะเป็นสไปเดอร์แมนไหมเนี่ยเอ้ยอ้า เฮ้ยตั้งสติก่อนสตาร์ท โอเคเรียบร้อย save เลยโอ้ my god นี่มันซีเรียลโอ้โหสวรรค์ของฉันเลยนะเนี่ย สวรรค์ของนายโอ้โหสวรรค์ของนายเลยเนี่ยเขาวงกตเนี่ย โอ้โหโอ้โห อ้าว มัน hack map มาได้เลยนี่มาเพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มีทางไปตรงด่าน13นะทุกคนเป็นทางไป พัดลมนั่นเอง อาจจะมีธาตุลมก็ได้นะมันเข้าตรงไหนอ๋อตรงนี้ไงเย้ ยินดีด้วยค่ะคุณได้ธาตุลม ทุกคนเหมือนว่าข้างหน้าของเราอะจะเป็นคุกกี้เหรอ เนี่ยถ้าเราไปแบบนี้แล้ว มันจะพาเราไปที่ไหนกันอะ อ๋อ มันเอาเรามาตรงไมโครเวฟด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไมโครเวฟมีทางลงอ่ะทุกคน อ่ะจึ๊บ ลงสิจึ๊บ โอ้ธาตุไฟ ยินดีด้วยคุณได้ธาตุไฟ สุดยอดไปเลยทุกคนสุดยอดสุดยอด16แล้วนะทุกคนโอ้โหตรงนี้เป็นขนมปังโหโหโห โห โอ้ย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 ยากเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย โอ้ my god มันว่าตอนนี้นายต้องระวังเตาแก๊สที่มันเปิดทิ้งไว้นะ มันไปไงอ่ะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ อ๋อเดินไปตามไฟเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอาไปไหนต่อโอ้โหอ้อมโลกอ้อมโลก ไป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  โอเคผ่านแล้วว่าตอนนี้นายต้องทำตามออเดอร์นะ โอเคออเดอร์คืออะไรอะ1 brown 1 red เหรอ1 brown แล้วก็1 red โอเคอันสุดท้าย3 white โอเคเรียบร้อย ตรงนี้เป็น เหมือนว่าตอนนี้มันจะมีสปาเกตตี้แล้วเนี่ยโอ้โหของโปรดฉันเลยนะเนี่ยแล้วเราต้องปีนขึ้นไปเหรอโอเค เริ่มจากการปีนตรงนี้แล้วก็โอ้โห แล้วก็กระโดดโอเค แล้วก็ โอ้ย ตก เราขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้เราต้องระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องระวัง meatball ด้วยนะทุกคน ระวังลูก meatball เฮ้ยเฮ้ย เราต้องมีสติหน่อย ชืบชืบ ยิ่งโดดยิ่งตกอ่ะ บอกตรงอ่ะชึบ โอเคเอ้ยเอ้ย อันนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ โอเค แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ โอเค เรียบร้อยทุกคนถึงแล้ว finish ยินดีด้วย โอ้โห ทางเดิน สุดยอด เป็นทางเดินที่สำหรับผู้ชนะ โอ้โห มีโปรยปลายเยอะแยะเลยอะยินดีด้วยนายชนะแล้วนะ โอ้โห ยินดีด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย เย้ เราชนะแล้ววู้ฮู้เอออ๋อ อันนี้ donate นะทุกคน โอเค ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าชอบวิดีโอของผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะครับ เวลาที่ช่องของเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ทุกคนจะได้ดูคลิปก่อนใครเป็นคนแรกยังไงล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า